ท้องฟ้า เหนือ เตหะราน เงียบ จนได้ยินแค่ลมหายใจของเมือง แล้วจู่ๆหน้าจอ เรดาร์หลักของอิหร่านก็กระพริบ แสงขาว แค่เสี้ยววินาที จุดหนึ่งโผล่ขึ้น เหมือนเงาวิญญาณ จากนั้นมันก็หายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีสัญญาณรบกวน แต่เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ ความผิดพลาด นี่คือการเคาะประตูของสงครามยุคใหม่ คำถามคือใครกัน ที่กล้าบินผ่านหลังคาของเตหะราน โดยที่เรดาร์ราคาหลายพันล้านจับไม่ได้ และทำไมข่าวเพียงบรรทัดเดียวว่าซาอุดีอาระเบีย อาจได้รับ F สามสิบห้า จำนวน สี่สิบแปด ลำ ถึงทำให้ห้องบัญชาการของอิหร่าน เงียบเหมือนถูกปิดไฟ F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ มันคือผีแห่งน่านฟ้า มันเห็นคุณก่อน มันเลือกเป้าหมายก่อน และมันยิงก่อนที่คุณจะรู้ว่ากำลังถูกล็อก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ขีปนาวุธ มันคือสมองกลที่เชื่อมทุกอย่างเป็นภาพเดียว ในวิดีโอนี้เราจะแกะความลับที่วอชิงตัน ไม่อยากให้ใครพูดดังๆ ดีลนี้คือของขวัญหรือโซ่ตรวนที่ล่ามซาอุดไว้ และถ้าผีลำนี้โผล่จริงกลางตะวันออกกลาง โลกทั้งใบจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ คืนนี้คุณจะได้เห็นว่า QME ไม่ใช่คำสวยๆ แต่คือกฎเหล็กที่ปกป้องอิสราเอล ซาอุสจะได้ F สามสิบห้า แบบเต็มร้อย หรือถูกล็อกไว้เหมือนรถซูเปอร์คาร์ และอิหร่านจะตอบโต้ ด้วย โล่ รัสเซียหรือฝูงโดรนราคาถูก ฟังให้จบ เพราะถ้าผีลำนี้เข้าใกล้เป้าหมายเมื่อไหร่ เสียง เตือนจะดังหลังการระเบิด ในเตหะราน มีคำพูดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เรดาร์ไม่เคยอยากได้ยิน ไม่ใช่คำว่าเป้าหมายเข้าใกล้ แต่คือคำว่า หน้าจอว่าง เพราะความว่าง ในยุคนี้ไม่ได้ แปลว่า ปลอดภัย มันอาจแปลว่ามี ใครบางคนกำลังยืนอยู่หลังคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ภาพที่น่ากลัวที่สุด คือจุดสว่างที่โผล่ขึ้นเพียงพริบตาแล้วหายไป นั่นคือสัญญาณว่าระบบของคุณเห็นบางอย่าง แต่สมองของมันไม่กล้ายืนยัน เพราะถ้ามันยืนยันมันต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นฝ่าเข้ามาได้ และนั่นเท่ากับยอมรับต่อโลกว่ากำแพงป้องกันของคุณมีรูรั่ว อิหร่านภูมิใจในบาวลบ สามร้อยเจ็ดสิบสาม และเครือข่ายเรดาร์ของตัวเอง แต่เมื่อเจอสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อหลอกการสะท้อนสัญญาณทุกชั้น ความมั่นใจก็เปลี่ยนเป็นความเงียบ ความเงียบ ที่หนัก เหมือนก้อนหิน และนี่คือจุดเริ่ม เพราะถ้าข่าว F สามสิบห้า ของซาอุเป็นเรื่องจริง นั่นไม่ใช่แค่เครื่องบินใหม่ เข้าโรงเก็บ มันคือความสามารถใหม่ ที่ทำให้เส้นขอบฟ้าของเตหะราน ไม่เคยปลอดภัย เหมือนเดิมอีกต่อไป ข่าวที่หลุดออกมาจากวงในวอชิงตัน ไม่ได้ดังเหมือนระเบิด แต่มันเงียบและคมเหมือนมีด แค่ประโยคเดียวว่าสหรัฐอาจอนุมัติขาย F สามสิบห้า จำนวน สี่สิบแปด ลำให้ซาอุดีอาระเบีย ก็ทำให้ห้องประชุมในหลายเมืองต้องหยุดหายใจ เพราะ สี่สิบแปด ลำ ไม่ใช่ ตัวเลข สัญลักษณ์ถา มัน คือกำลังรบที่เปลี่ยนดุลอำนาจได้จริงในเวลาสั้น ในตะวันออกกลาง อาวุธไม่เคยเป็นแค่อาวุธ มัน คือภาษา และ F สามสิบห้า คือ ประโยคที่ดังที่สุด ที่คุณพูดได้โดยไม่ต้องยิงสักนัด ถ้าซาอุดได้มัน นั่นคือการบอกอิหร่านว่า น่านฟ้าไม่ใช่เขตปลอดภัย ของคุณอีกแล้ว ฐานทัพพอ โรงงาน จุดสำคัญ ทุกอย่างจะถูกจ้องจากระยะที่คุณยังมองไม่เห็น สิ่งที่ทำให้เตหะรานสั่น ไม่ใช่แค่เครื่องบินล่องหน แต่คือความแน่นอนที่มันเอามาด้วย ความแน่นอนว่าต่อให้คุณมีเรดาร์ใหม่แค่ไหน คุณก็อาจรู้ตัวหลังเกมจบ และเมื่ออิหร่านไม่สามารถมั่นใจว่าจะตรวจจับได้เขาก็ไม่สามารถวางแผนป้องกันได้ นี่คือความกลัวที่แท้จริง ที่น่าขนลุก คือ ดีลแบบนี้เหมือนการเขียนกฎใหม่ต่อหน้าทุกคน กฎที่เคยบอกว่า เทคโนโลยีระดับนี้จะอยู่แค่ในมือคนบางคนเท่านั้น แล้วทำไมสหรัฐถึงพร้อมฉีกกฎของตัวเอง ตอนนี้ใครได้ประโยชน์ และใครกำลังถูกบีบให้เดินไปสู่ทางที่อันตรายกว่าเดิม หลายคนมองข่าวนี้แล้วถามทันทีว่า ถ้าซาอุดได้ F สามสิบห้า จริง อิสราเอลจะไม่โกรธหรือจะไม่รู้สึกถูกหักหลัง หรือ แต่ภาพที่แปลกคืออิสราเอลกลับดูใจเย็นกว่าที่คนคิด เพราะมีคำสามตัวที่ทำหน้าที่ เหมือน สายโซ่ ล่องหน ผูก วอชิงตัน กับเทลอาวีฟ ไว้นานแล้ว QME Qualitative Military Edge กฎนี้ไม่ได้เขียนด้วยหมึก แต่มันเขียนด้วยอำนาจ สหรัฐท้อสัญญาว่าต่อให้ใครในภูมิภาคซื้ออาวุธรุ่นใหม่แค่ไหน อิสราเอลต้องได้ของที่ดีกว่าเสมอ ดีกว่าในเชิงคุณภาพ ในเชิงเซ็นเซอร์ ในเชิงซอฟต์แวร์ ในเชิงข้อมูล นั่นแปลว่า F สามสิบห้า ที่ซาอุดอาจได้รับไม่จำเป็นต้องเหมือนกับของอิสราเอล แบบเต็มร้อย ภาพที่เจ็บแสบเหมือนที่คุณซื้อรถซูเปอร์คาร์ราคาแพงสุด แต่เจ้าของเดิมแอบล็อกความเร็วไว้ไม่ให้คุณเร่งเกินจุดหนึ่ง คุณยังขับได้ ยังหล่อได้ ยังน่ากลัวสำหรับศัตรูหลายคน แต่คุณจะไม่มีวันวิ่งทันคนที่ถือกุญแจอยู่ และกุญแจนั้นอยู่ที่วอชิงตัน เพราะ F สามสิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบิน มันคือระบบที่ต้องพึ่งการอัปเดต การบำรุง ฐานข้อมูล เป้าหมาย เครือข่าย สื่อสาร ถ้าวันหนึ่ง สหรัฐไม่พอใจ เขาไม่ต้องส่งทหารมา แค่ปิดประตู การสนับสนุนบางอย่างเครื่องบิน ที่ราคาหลายพันล้าน ก็อาจกลายเป็นของโชว์ได้ นี่คือเหตุผลที่อิสราเอลยังนั่งนิ่ง เพราะต่อให้ดีลเกิดขึ้นเขาเชื่อว่าระบบถูกออกแบบให้อิสราเอลยังเหนือกว่าอยู่ดี แต่สำหรับซาอุดคำถามคือ จะยอมรับโซ่นี้เพื่อแลกกับอำนาจใหม่หรือไม่ คนจำนวนมาก ยังเข้าใจว่า stealth คือการหายตัวเหมือนในหนังไซไฟ แต่ความจริงที่โหดกว่าคือ มันคือการหลอกระบบตรวจจับให้ตัดสินใจผิด เรดาร์ไม่ได้มองเห็นด้วยตา มันยิงคลื่นออกไปแล้ว รอเงาสะท้อนกลับมา เครื่องบินรุ่นเก่า จึงเหมือนกระจกบานใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งสะท้อนชัด ยิ่งโผล่บนจอเรดาร์ง่าย F สามสิบห้า ถูกสร้างขึ้น เพื่อทำสิ่งตรงข้าม รูปทรงของมันไม่ได้ทำเพื่อความสวย ทุกมุมทุกสันทุกแผ่น ถูกจัดให้คลื่นเรดาร์กระเด็นออกไปคนละทิศ แทนที่จะสะท้อนกลับไปหาเสาส่ง ผลคือจอเรดาร์อาจเห็นแค่จุดเล็กๆ เหมือนนกตัวหนึ่ง หรือแย่กว่านั้น คือเห็นเป็นสัญญาณวูบวาบที่สมองระบบไม่กล้าฟันธงว่าเป็นภัยคุกคามอ และนี่คือแก่นของคำว่าโกง เพราะเรดาร์ยุคใหม่ไม่ได้แค่รับสัญญาณ มัน วิเคราะห์ มัน จัดหมวดหมู่ มัน ตัดสินใจว่าอะไรคือเครื่องบิน อะไรคือเสียงรบกวน สเตลธ์ทำให้การวิเคราะห์นั้นสั่นคลอน เป้าหมายกลายเป็นสิ่งที่ไม่คุ้ม จะไล่ ไม่คุ้ม จะแจ้งเตือน ไม่คุ้ม จะยิง ยิ่งไปกว่านั้น F สามสิบห้า ไม่ได้ แค่ทำตัวเล็กบนเรดาร์ มันยังรู้วิธีเดินในเงามืด บิน ในมุมที่ลดการสะท้อน ใช้เส้นทางที่ทำให้เรดาร์เห็นช้าที่สุด ดังนั้น ความเร็วไม่ใช่พระเอก พระเอก คือความสามารถในการทำให้ศัตรูมองผิดตั้งแต่วินาทีแรก นี่ คือ เหตุผล ที่ระบบป้องกันของอิหร่านอาจรู้สึกเหมือนถือปืนอยู่ในห้องมืด คุณมีอาวุธ แต่คุณไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน และในสงครามแค่ไม่รู้ตำแหน่งก็คือการแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้า Stealth คือผ้าคลุม ที่ทำให้ F สามสิบห้า เดินผ่านประตูได้แบบไม่มีใครทัน เห็นสมองกล ก็คือมีดที่อยู่ใต้ผ้าคลุมนั้น เพราะสิ่งที่ทำให้เครื่องบินลำนี้น่ากลัว ที่สุดไม่ใช่ว่ามันซ่อนได้เก่งแค่ไหน แต่คือมันรู้มากกว่าคุณในทุกวินาที F สามสิบห้า เกิดมาในยุคที่ข้อมูลคือ อาวุธ มันไม่ได้ ให้นักบินมองจอหลายจอ แล้ว เดาเอง เหมือนสมัยก่อน ระบบของมันทำสิ่งที่เรียกว่า Sensor Fusion มันเอาข้อมูลจากเรดาร์ของตัวเอง จากกล้อง อินฟราเรด จากเซ็นเซอร์รอบลำ จากเครื่องบิน ลำอื่น จากดาวเทียม จากเรือ จากสถานี ภาคพื้นแล้ว หลอมรวมให้กลายเป็นภาพเดียวที่เข้าใจง่าย เหมือนคุณกำลังมองแผนที่ในมือ หมวก นักบินของ F สามสิบห้า ไม่ใช่ แค่หมวก มันคือหน้าต่าง สามร้อยหกสิบ องศา นักบิน หันหัวไปทางไหนก็เห็นเป้าหมาย และข้อมูลซ้อนทับอยู่บนโลกจริง เหมือนคุณกำลังเล่นเกม แต่เกมนี้คือ ชีวิตจริง ที่สำคัญคือถ้า F สามสิบห้า ลำหนึ่ง เห็นเป้าหมายลำอื่นในฝูงจะเห็นทันทีผ่านเครือข่าย ความได้เปรียบจึงไม่ใช่ แค่หนึ่งต่อหนึ่งมันคือหลายต่อหนึ่งโดยไม่ต้องมารวมตัวใกล้กัน และเมื่อคุณเห็นก่อน คุณเล็งก่อน เมื่อคุณเล็งก่อน คุณยิงก่อน ใน สงคราม อากาศวินาทีเดียวก็เปลี่ยนชะตาได้ เรดาร์ของอิหร่านอาจยังกำลังประมวลผล ว่าจุดเล็กๆนั้น คืออะไร แต่ F สามสิบห้า อาจได้เลือกเป้าหมายแล้วส่งข้อมูลให้ระบบอาวุธทำงานเรียบร้อย เสียงเตือนของคุณอาจดัง หลังจากที่ขีปนาวุธอยู่บนทางมาถึงแล้ว นี่คือความน่ากลัว แบบเงียบ ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้อง โชว์ กล้ามอ แค่ทำให้ศัตรูเข้าใจ ว่าเขาถูกมองเห็นตลอดเวลา แต่เขามองไม่เห็นกลับ และความรู้สึกนั้นทำให้คนทั้งเมืองนอนไม่หลับ สิ่งที่หลายคนไม่อยากยอมรับ คือ ต่อให้ซาอุดเซ็นเช็คพันล้านแล้วรับ F สามสิบห้า ไปจอดในฐานทัพของตัวเอง วอชิงตันก็ยังถือกุญแจสำคัญอยู่ดี เพราะเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่ของที่คุณซื้อแล้วจบ มันคือระบบคอมพิวเตอร์ บินได้ ที่ต้องกินข้อมูลเหมือนคนกินอากาศ ความสามารถของ F สามสิบห้า ไม่ได้ อยู่แค่โครงลำและเครื่องยนต์ มันอยู่ในซอฟต์แวร์ อยู่ในฐานข้อมูล ภัยคุกคาม อยู่ในการอัปเดต ที่ทำให้มันรู้จักเรดาร์ศัตรูรุ่นใหม่ จดจำลายเซ็นสัญญาณ และเลือกวิธีเข้าใกล้ เป้าหมายแบบปลอดภัยที่สุด ถ้าไม่มีการอัปเดตมันก็เหมือนโทรศัพท์ ราคาแพงที่ไม่ได้อัปเดต ระบบยังเปิดติด แต่ฉลาดน้อยลงทุกวัน ตรงนี้แหละที่กลายเป็นโซ่ตรวน เพราะผู้ที่คุมเซิร์ฟเวอร์ คุมเครือข่าย สนับสนุน คุมอะไหล่ และการตรวจเช็ค คือฝั่งผู้ผลิต และพันธมิตรหลัก นักวิเคราะห์บางคนเรียกมันว่าอำนาจแบบดึงปลั๊ก ไม่จำเป็น ต้องมีปุ่มวิเศษ บนโต๊ะทำงานแค่การหยุดสนับสนุน บางอย่างก็ทำให้ความพร้อมรบ ลดลงอย่างเจ็บปวดได้ ซาอุดอาจบินได้ อาจโชว์ได้ แต่ความเหนือชั้น เต็มรูปแบบจะต้องพึ่งการเชื่อมต่อกับระบบของสหรัฐอย่างต่อเนื่อง และนี่คือเหตุผลที่ QME ยังทำงานได้ เพราะต่อให้ซาอุดได้ F สามสิบห้า เขาก็ยังไม่ได้อิสระเต็มมือเหมือนคนที่ถือกุญแจตัวจริง คำถามจึงไม่ใช่ แค่ซาอุดได้อาวุธระดับเทพหรือไม่ แต่คือซาอุยอมรับการเป็นมหาอำนาจที่ถูกผูกเชือกไว้ด้วยเทคโนโลยีหรือเปล่า และถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์สะดุด เชือกเส้นนี้จะรัดแน่นแค่ไหน คำถามต่อมาคือ ถ้ามีโซ่ตรวนแบบนี้ ทำไมเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลามานถึงยังอยากได้ F สามสิบห้า อยู่ดี คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความเท่ของเครื่องบิน มันอยู่ที่แผนอนาคตของประเทศทั้งประเทศ Vision สองพันสามสิบ ซาอุดรู้ดีว่าน้ำมันไม่ได้เป็นประกันอนาคตตลอดไป เขากำลังผลักประเทศ ให้กลายเป็นศูนย์กลาง เศรษฐกิจ เทคโนโลยี การท่องเที่ยว เมือง ใหม่ โครงการยักษ์ที่ใช้เงินและเวลามหาศาล แต่ในภูมิภาคที่มีศัตรูมองคุณเป็นเป้าหมายอยู่ตลอดแผนเศรษฐกิจที่สวยหรูจะพังได้ในคืนเดียว ถ้าคุณปกป้องมันไม่ได้ F สามสิบห้า จึงทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดระดับยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่ป้องกันฐานทัพ แต่คือป้องกันความเชื่อมั่นของนักลงทุน ป้องกัน โครงการ เมืองใหม่ ป้องกัน เส้นทางพลังงาน และส่งข้อความว่าซาอุดไม่ได้จะเป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไป แม้จะต้องยอมรับเงื่อนไขของสหรัฐแต่ การมี F สามสิบห้า ก็เพิ่มอำนาจ ต่อรองใน โต๊ะ เจรจาทุกโต๊ะ กับศัตรู กับพันธมิตรต่อ แม้กระทั่งกับวอชิงตันเอง เพราะเมื่อคุณถือของที่คนอื่นกลัวคุณก็มีน้ำหนักมากขึ้นโดยไม่ต้องยิง แต่ฝั่งอิหร่านมอง ภาพนี้ต่างออกไปสำหรับเขานี่ คือการยั่วยุขั้นสูงสุด และเมื่อถูกยั่วยุแบบนี้ เตหะรานจะไม่รอให้ผีเข้ามาถึงบ้าน เขาจะเปิดไพ่ตอบโต้ที่ทำให้ของแพงต้องเจอเกมสกปรก อิหร่านรู้ดีว่าถ้าเล่นเกมเดียวกับ F สามสิบห้า แบบตัวต่อตัว เขาจะเสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะงั้นไพ่ตายของเขาจึงไม่ใช่การสร้างผีอีกตัว แต่คือการทำให้ผีตัวนั้นต้องเดินเข้ามาในบ้านที่เต็มไปด้วยกับดัก ชั้นแรกคือโล่ขนาดใหญ่ เตหะรานจะพยายามทำให้น่านฟ้าของตัวเองกลายเป็นป่าทึบของเรดาร์หลายความถี่ เรดาร์ความถี่ต่ำอาจไม่ได้ให้ภาพชัดแบบยิงเป้า แต่มันมีโอกาสได้กลิ่นความผิดปกติของเครื่องบินล่องหนได้มากกว่า แล้วเมื่อได้กลิ่น เขาก็จะใช้เครือข่ายหลายชั้น ช่วยกันล็อกตำแหน่ง รวมถึงเรดาร์แบบ passive ที่ฟังสัญญาณจากแหล่งอื่นแทนการส่งเอง ถ้ามีการสนับสนุนจากรัสเซีย หรือเทคโนโลยีรุ่นใหม่ อย่าง S สี่ร้อย หรือระบบ ใกล้เคียง เป้าหมายของอิหร่าน ไม่ใช่การยิง F สามสิบห้า ให้ตกทันที แต่คือการทำให้ F สามสิบห้า ต้องระวังมากขึ้น ต้องบินอ้อมมากขึ้น และเสียเวลามากขึ้น เวลาที่เสียไปคือช่องว่างที่ใช้โต้กลับได้ ชั้นที่สองคือสงครามฝูง โดรนและขีปนาวุธ ราคาถูก คืออาวุธที่เจ็บแสบ เพราะมัน บังคับให้ฝั่งตรงข้าม ใช้ของแพง เพื่อตอบโต้ของถูก คุณอาจมี F สามสิบห้า ที่ฉลาด แต่คุณไม่อยากยิง มิสไซล์ราคาสูงใส่โดรน ที่ราคาต่ำเป็นร้อยเป็นพัน อิหร่านจะโจมตี แบบทำให้ระบบป้องกันทำงานล้น ให้เรดาร์ต้องไล่เป้า หลายสิบจุดพร้อมกัน ให้แบตเตอรี่ยิงต้องตัดสินใจ ผิดพลาด พอ ความสับสน เกิดขึ้นจุดสำคัญอย่างโรงกลั่น ท่าเรือ หรือเส้นทางพลังงาน ก็จะกลายเป็นเป้าหมาย ที่เสี่ยงทันที ชั้นที่ สาม คือสงครามเงา ไม่ต้องรอให้เครื่องบินบินขึ้น ฟ้าก็ทำลายความมั่นคงได้ กลุ่ม ตัวแทน การก่อวินาศกรรม การโจมตีไซเบอร์ การรบกวนสัญญาณ นำทางและการปล่อยข่าวสาร ปั่นประสาทล้วน ทำให้คู่แข่ง ตัดสินใจ ช้าลงและแพงขึ้น ถ้าคุณต้องป้องกันทุกจุดตลอดเวลา คุณจะเหนื่อยก่อนยิงนัดแรก นี่คือวิธีคิดของเตหะราน ทำให้สงครามของแพงกลายเป็นสงครามของความล้า และเมื่อความล้า ขยายออกไป มันจะไม่หยุดแค่ในสนามรบ มันจะไหลไปถึงสิ่งที่ทุกคนจับต้องได้ ราคาน้ำมัน และกระเป๋าสตางค์ของคุณ และในที่สุด เกมนี้ก็ไหลออกจากน่านฟ้า ลงมาถึงสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้จริง น้ำมัน เมื่อตะวันออกกลาง ตึงเครียด ตลาดโลกไม่ได้รอให้ระเบิดตกก่อนถึงจะกลัว แค่ข่าวว่า F สามสิบห้า อาจเข้าประจำการจริง ก็เพียงพอให้ความเสี่ยง ถูกคิดเป็นราคาทันที เพราะพื้นที่นี้คือเส้นเลือดใหญ่ของพลังงาน และเส้นเลือดใหญ่ ถูกขู่เมื่อไหร่ หัวใจของเศรษฐกิจ โลกก็เต้นแรงขึ้น เมื่อนั้น ถ้าซาอุดกับอิหร่านเดินพลาดแค่ก้าวเดียว เป้าหมายแรกอาจไม่ใช่ฐานทัพพอ แต่คือ โรงกลั่น ท่อส่ง ท่าเรือ และเส้นทางขนส่ง ใกล้ช่องแคบ ฮอร์มุซอ แค่การโจมตีเล็กๆ หรือการปิดเส้นทางชั่วคราว ก็ทำให้ค่าประกันเรือพุ่ง และต้นทุนขนส่งแพงขึ้น แบบโดมิโน แล้วมันจะมาถึงคุณยังไง น้ำมันดิบ แพงขึ้น น้ำมันหน้าปั๊มก็แพงขึ้น ค่าขนส่งแพงสินค้าทุกอย่างก็แพงตามอ ค่าอาหารค่าบริการค่าไฟฟ้าถูกกดดันพร้อมกัน ในอาเซียนคนทำงานอาจไม่ได้สนใจชื่อ F สามสิบห้า หรือ QME แต่เขาจะรู้สึกได้ทันที ตอนจ่ายเงินที่ปั๊ม หรือตอนซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต สุดท้าย ใครชนะ ซาอุดได้ภาพของอำนาจใหม่และเกราะคุ้มกันแผน Vision สองพันสามสิบ สหรัฐได้ทั้งอิทธิพลและรายได้ พร้อมสายจูง ทางเทคโนโลยี ส่วนอิหร่านได้เหตุผลเพิ่มอีกหนึ่งชั้นในการกระชับมือกับรัสเซีย และจีน และใช้สงครามแบบถูกๆกัด ไม่ปล่อยให้ของแพงเหนื่อยจนล้า ดังนั้น F สามสิบห้า ไม่ใช่ จุดจบ มันคือจุดเริ่มของการจัดระเบียบอำนาจใหม่ และถ้าผีแห่งน่านฟ้า เริ่มบินจริง ความเงียบ บนเรดาร์อาจกลายเป็นเสียงเตือนที่ดังที่สุดในโลก คุณคิดว่าดีลนี้จะทำให้ภูมิภาคมั่นคงขึ้น หรือจะเป็นชนวนที่จุดไฟให้ใหญ่กว่าเดิม เขียนความเห็นของคุณไว้ได้เลย และคลิปหน้าเราจะไปดูว่าถ้าเกมร้อนขึ้นจริง รัสเซียกับจีนจะส่งของขวัญแบบไหนให้อิหร่านเพื่อทำให้ F สามสิบห้า ต้องระวังมากกว่าเดิม สุดท้าย เรื่องนี้สอนเราว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถังหรือจำนวนเครื่องบินเพียงอย่างเดียว มันวัดกันที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ และอำนาจในการคุมกุญแจ F สามสิบห้า อาจเป็นของขวัญที่ทำให้ซาอุดดูยิ่งใหญ่ขึ้นในคืนเดียว แต่มันก็อาจเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้อำนาจอธิปไตยถูกจำกัดแบบไม่รู้ตัว และเมื่อฝั่งหนึ่งได้ดาบที่คมที่สุด อีกฝั่งก็จะหาวิธีใช้ของถูกแต่กัดไม่ปล่อย จนดาบนั้นต้องเหนื่อยตาย ถ้ามองไปข้างหน้า ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง มีโอกาสจะกดดันตลาดพลังงานต่อเนื่อง และทำให้ราคาน้ำมันผันผวนมากขึ้น คำถามคือโลกจะได้ความยำเกรงที่ทำให้ทุกคนถอย หรือจะได้วงจรตอบโต้ที่ทำให้ไฟลุกมากกว่าเดิม แล้วคุณล่ะคิดว่า F สามสิบห้า ในมือซาอุคือความมั่นคงหรือชนวนสงคราม ถ้าคุณเป็นผู้นำอิหร่าน คุณจะตอบโต้ด้วยโล่หนัก หรือสงครามฝูงโดรนา คอมเมนต์ มุมมองของคุณไว้ด้านล่างเลย ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดสมัคร และเปิดกระดิ่ง แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณอยากให้เขาเห็นเกมอำนาจที่กำลังเปลี่ยนโลกไปพร้อมกัน